เนาะ
จริงๆก็เห็นด้วยกับหมอมิงว่า Open House อะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเราจะรู้ว่าเราชอบจริงหรือไม่ชอบจริงอ่ะ
อืม
ก็เราจะรู้ว่าจนกระทั่งเรามาเป็นแล้วนะ
ใช่
สำหรับส่วนตัวนะแล้วก็นี่ก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่มาเป็นทันตแพทย์เราไม่ได้ทำอาชีพทันตแพทย์ต่อเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร
อืม
เขาก็แค่แบบว่าเออรู้ตัว
มาลองดูเนาะรู้ตัว
ใช่ เหมือนมาปลดล็อกตัวเองไปแล้วแต่ว่าอย่างที่สำคัญที่บอกเลยก็คือรู้สึกว่า skill ที่สำคัญคือ
อืม
การอ่านหนังสือให้เป็นถ้าอ่านหนังสือให้ถูกต้องหมายถึงให้เป็นให้ไม่เครียดมากได้อะ
อืม อืม
จะเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วก็เหมือนมันเป็น basic ที่พอจะมาเรียนต่อมันก็ไม่ได้มันก็เป็นพื้นฐานที่ดีแล้วก็อีกอย่างคือความสามารถในการล้มและลุกให้เร็วถ้าล้มและลุกช้ารู้สึก
อืม อืม อืม
fail
อืม
ถ้าอยากได้ทันตแพทย์จริงๆแล้วสอบไม่ได้ปีนี้ปีหน้าก็ยังมีโอกาส
โอ้จะบอกว่าเรื่องโอกาสและการรอคอยเนาะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ในปีแรกไม่เป็นไร
ใช่ อืม อืม
รู้สึกว่าถ้าคุณอยากเป็นจริงๆนะ
อืม
ถ้าอยากเป็นจริงๆเนี่ยเรามีโอกาสใหม่เสมอและพอโอกาสครั้งที่สองอะถ้าเราเคยพลาดครั้งแรกมาแล้วอะ
อืม อืม
เราจะจับจุดครั้งที่สองได้และคิดว่ามันน่าจะเอื้อมถึงโอกาสได้มากขึ้นเนาะ
อืม อืม แต่ไม่ว่ายังไงนะครับก็ขอให้น้องๆที่กำลังอยากเข้าทันตแพทย์อยู่นะครับขอให้โชคดีทุกคนเนาะขอให้อ่านหนังสือตรงจุดตามที่
อืม เป๊ะๆ
เหมือนที่เราเคย
ตามที่เล็งไว้
ใช่ตามประสบการณ์ของเราคือแบบว่าที่แบบเปิดโพยเข้าห้องแล้วแบบว่าอุ้ยมันดันออกข้อนี้พอดีเลยก็อยากขอให้น้องๆนอกจากขยันแล้วก็ขอให้โชคดีด้วยเช่นเดียวกันเนาะ
ขยันและดวงเฮง